ชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 สิงหาคมนะ คุณได้ไพ่10ดาบกลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้ Wheel Fortune ไพ่กลับหัวเหมือนกัน วันนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ปัญหายังแก้ไขไม่ได้นะ ใครทะเลาะกันนะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขเนี่ย ยังคงเป็นปัญหาอีกต่อไปนะ ตัวเขาได้ Wheel Fortune กลับหัวแปลว่าการแก้ไขสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าในวันนี้เลยเนี่ย ยังคงต้องประคับประคองความสัมพันธ์กันไปก่อน ในบางคู่อาจจะไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ เป็นปัญหาส่วนตัวของคุณตุลหรือว่าของแฟนก็ได้นะคะ ยังไงประคับประคองกันไปก่อนนะ มีพลังงาน very soon นะคะ แล้วก็ ask for help from others ปัญหาอะไรก็ตามที่เราดิวกับมันไม่ได้ด้วยตัวของเราเองเนี่ย เราต้องปรึกษาคนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าปรึกษาสามีหรือภรรยาเราหรือว่าแฟนเรานะคะ มันจะเบาลงนะคะ มีอะไรต้องคุยกันนะ แล้วก็ very soon ก็แปลว่าปัญหานี้ไม่ได้จะอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ เดี๋ยวคลี่คลายได้แน่นอนนะ